เดี๋ยวว่าแต่รถพ่วงครับมอเตอร์ไซค์ยังแซงผมเลยครับเนี่ย โอ้เป็นไง ขับเต่ากัดยางเลยผมอะตอนนี้นะครับ Dolphin Extended ผมนะครับมีไฟอยู่ 25% นะครับ แล้วก็ เหลืออีก117กิโลนะครับที่วิ่งไปได้นะครับตอนนี้ผมจะไปศูนย์โชว์รูมอ่างทองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่าศูนย์อ่างทองอ่ะผมจะไปถึงหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมขับโหมด Eco นะครับแล้วก็ Regen นะครับเป็น High นะครับ ขับที่ความเร็วไม่เกิน60นะครับปิดแอร์เปิดกระจกนะครับลุ้นอยู่ครับเดี๋ยวมาดูกันว่ารอดไม่รอดนะครับผม ผมจะตั้ง cruise control ไปนะครับ ว่ามันจะไปได้ ไกลขนาดไหนนะครับ มีลุ้นครับมีลุ้นครับ นี่ครับ รถพ่วงยังแซงนะครับ ตอนนี้ถึงค่าย พม่าแล้วครับ สู้ต่อไปครับ แบตก็หมดฟ้าฝนก็ไม่เต็มใจแถมฝนจะมาตก อากาศดีดี แบตเหลือ21ใกล้แล้วจ้าใกล้หมดจ้า แซงกันเข้าไป
อีก300เมตรเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
โอ้ ฝนตกนี่มองไม่เห็นทางเลยนะครับถ้าเราไม่ปัดน้ำฝนเนี่ยครับ ดูครับ ตกหนักมาก ตอนนี้นะครับ ผมเหลือข้ามฟากไปฝั่งนู้นนะครับ ผมเห็นบริษัทผมนะครับ BYD ครับ ผมเหลืออีก2 โลผมจะถึงบริษัทแล้วครับ ตอนนี้นะครับเหลืออีก200 เมตรนะครับผมก็ถึงบริษัทแล้วนะครับ BYD Satco Beyond ทองนะครับ แบตเตอรี่ 27% นะครับขับมาได้ แบตเตอรี่นะครับ 27% นะครับ ขับมาถึง Satco Beyond อ่างทองนะครับเป็น ระยะทาง 45 กิโลนะครับ ถึงแน่นอนครับ มีแต่คนรอลุ้นนะครับว่าผมจะถึงบริษัทหรือเปล่านะครับ ไฟ 27% นะครับระยะทาง 45 กิโลนะครับ ผมถึงนะครับผมทำได้นะครับ ห้องส่งมอบนะครับพรุ่งนี้ผมก็มีส่งมอบ1คันนะครับ ถึงบริษัทแล้ว นะครับ ตอนนี้นะครับ สรุปนะครับ แบตเตอรี่นะครับออกจากห้างชัยแสงดีพาร์ตเมนต์สโตนสิงห์บุรีนะครับแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ผมมาเหลือ27นะครับ ระยะทางจากห้างชัยแสงสิงห์บุรีนะครับ มาถึงบริษัท BYD Satco Beyond อ่างทองนะครับ45 กิโลนะครับความเร็วที่ผมขับอยู่ประมาณ50นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมง60มั่ง45มั่ง40มั่งนะครับ ก็นะครับ แบต ถึงที่หมายปลายทาง BYD Satco Beyond ทองก็เหลือ 18% นะครับผม นี่ แล้วผมก็กลับมาถึงนะครับ พิสูจน์ได้ว่า แบต 27% ขับที่ความเร็วไม่เกิน60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระยะทาง45 กิโลเมตรสามารถพาทุกท่านนะครับที่ใช้รถไฟฟ้า BYD กลับถึงที่หมายได้นะครับ คำนวณ ระยะทางกับความเร็วให้เหมาะสมนะครับช่วยคุณได้จริงๆนะครับผม วันนี้นะครับผมเซลเอก BYD Satco Beyond ทองนะครับก็ ต้องขอจบนะครับรีวิว เพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ